เมื่อกี้ที่หนูบอกว่านิ้วชี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะต้องถอด หนังก้อนหนึ่ง
อืม
หนูดูนะเล็บที่จะทำให้เราเจ็บเนี่ยหรือเป็นหนังเนี่ย เล็บทรงจะแหลมเพราะหนูชอบตัดซอกเล็บพอหนูตัดซอกเล็บแล้วมันจะเป็นหนังส่วนเกินตรงเนี้ยมันจะเกาะกันจนเป็นก้อนเป็นก้อนเล็บมันก็จะยาวออกมาไม่ได้ อันนี้ต้องเอาหนังออกและหนูก็จะต้องเลี้ยงเล็บออกมาแล้วก็ตัดเฉพาะด้านหน้า ห้ามตัดเข้ามุม ต้องตัดออกมาแบบอย่างนี้ แล้วก็หนังอะค่ะบางทีที่แบบว่ามันเป็นหนังไตอย่างเงี้ยพี่เอื้อมคิดว่าครั้งก่อนที่หนูจะตัดมันต้องเคยเป็นหนอง
อืม
เคยไหม
อืม ไม่รู้
ฮะ
มีบ้างค่ะบางที
ถ้ามันเป็นหนองอะมันก็จะกลายเป็นเนื้อที่มันแห้งแล้วมันก็จะกลายเป็นหนังไตอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย คือถ้าเนื้ออย่างนี้คือเนื้อที่ร่องรอยจากการที่หนังเคยเป็นหนองแล้วมันหายพอหายเสร็จมันก็จะกลายเป็นหนั
อืม
งแข็งส่วนเกินอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือหนัง
ฮัลโหลครับพี่
อืม โล่งอย่างนี้ค่ะ
หนูโล่งไหม
โล่ง
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวหนูเข้าใจว่าหนูเป็นเล็บขบแต่หนูไปตัดเล็บมันไม่ใช่
ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
อืมโล่งจริงๆโล่งจริง
ฮะ โล่งแล้วใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันของหนูเนี่ยตรงเนี้ย นี่ก็คือก้อนหนังค่ะลูก
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลครับได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับฮัลโหล
อันนี้อึดอัดไหม
อ่านค่ะ
ที่เห็นแผ่นปกอ่ะมีตัวเลข แล้วก็ มีชื่อเรื่องชื่อแล้วก็ชื่อเรา ครับ ครับ
หนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
สองสาม
มมส
สุดสวย
ครับผม ครับ ครับ
ยังไงเลือดก็ต้องออกถ้าหนัง
อืม
โล่งไหม
โล่งมาก
หนังก้อน อ่ะ ลองดู
จริง จริง อืม
อันข้างไหนที่หนูบอกว่าหนูชา
อ่า
ข้างเนี่ยสองข้างเลยค่ะ
ครับ
นี่คือถ้าหนูชาอายุหนูยังน้อยอะพี่เอื้องก็จะเข้าใจแล้วว่าหนูเป็นก้อนหนังที่ทำให้หนูชาแต่ถ้าเกิดเราอายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เข้าใจว่าเราน่าจะ เป็น
BIT อ่ะ
เบาหวานหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
เนี่ยดูหนัง
ครับ ครับ ครับ
เวียนหัวคนข้างนอก เห็นไหมเสียงที่ว่าดังมาในกล้องคือเขาอยู่ข้างนอกนะ
ใช่
ครับ
ชิ้นใหญ่มากลูก ทนนะ ใหญ่มาก โอ้ ใหญ่จริงๆ
อืม
โล่งไหม
โล่งแล้วค่ะ
ดูหนังของหนู
โอ้
โหหนู ตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย ฮะ อ่ะ
โอ้โห
หนูลองแตะดู อ่ะเดี๋ยวพี่ทำนั้นฮะ อ่ะ
หายเลยค่ะ หายจริง
หายเลย หายไปทั้งนิ้ว